ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່คน พบกับ NOMNAEM Channel เฮาคือเก่าอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้น้องแหนมก็ยังอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์อยู่เนาะ แต่มื้อนี้พิเศษแหน่ เฮาสิไปเที่ยว อ่า บ่ว่าไปเที่ยวดอก ไปเลาะ ไปเลาะวังเวียงเนาะพี่น้องเนาะ เมืองวังเวียงที่แบบเป็นบ่อนที่ว่าหลายคนอยากให้ เอฟ ซี ก็อยากถามว่า เออ ไผก็อยากให้ไปหั้นนะ ว่าไปเที่ยวมันเป็นจั่งใด อยู่บ่อนหั้นก็อยากเห็น ซึ่งน้องแหนมหาเคยไปแล้วแต่กี้กี้หั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่คราวแบบบ่ได้เฮ็ด YouTube แล้วก็แต่คราวบ่มีทางด่วนเนาะ แต่บัดนี้เราก็สิได้ไป แล้วก็สิได้ไปเห็นหน้าทางด่วนที่ว่าเขากำลังอั่นก่อสร้างแล้ว ปี ปีกายนี้เนาะพี่น้องเนาะ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี้ที่เขาให้เที่ยวหั้นน่ะ แล้วโอเคเราก็สิไปลองเบิ่ง ไปลองทางเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้เรามีเอื้อยเพิ่นอยู่ในเรือน เอื้อยญาญ่าที่ว่าให้เห็นในคลิปหั้นเนาะ เราสิไปนำกัน แล้วก็หมู่เพิ่นอีกผู้หญิง อ่า ผู้หนึ่งเนาะพี่น้อง ก็เป็นสามคนเนาะ ใช้การร่วมกันเดินทางในมื้อนี้จำนวนสามคนพี่น้อง อ่า สัมภาระก็มี อันนี้ของน้องแหนมนี่เนาะ กระเป๋า แล้วก็ของเพิ่นสามใบ ของเรา แล้วก็เป้ใบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่เราสิเอารถไปจอดอยู่บ่อนรถตู้พี่น้อง รถอยู่สถานี อ่า ที่ว่ารถตู้เขาขี่ไปวังเวียงหั้นนะ แล้วก็สิซื้อตั๋วไปอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเด้อว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปกันเลยเนาะพี่น้อง ได้วะ โชเฟอร์รถ โชเฟอร์รถ <laughs> แต่ว่าไปแบบด่วนๆเลย ออก รถสิออกฟ้าแล้วตอนนี้ พากันเฮ็ดหลินอยู่ เออ สิเป็นจีนแล้วได้บ้านเราตัวจีนเต็มเลย อันนี้คิวรถใต้เนื้อเหนือกับใต้ตัวไหนมันไกลกว่ากัน
เหนือ
เออ เหนือใกล้กว่าเนาะลงเหนือ
ใต้มันออกนอกอ่ะ
เออ เราก็คือมา เป็นเงียบๆแต่ว่าวันนี้ ไปฟันนี้หวะ สบายดีเลยทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในรถตู้อยู่เนาะตอนนี้เนาะ สิกำลังสิเดินทางไปวังเวียงเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนค่าตั๋วเดินทางก็ถืออยู่ผู้หนึ่งหนึ่งแสนกีบเนาะสามคนก็สามแสนกีบลาวเนาะพี่น้อง แล้วก็สิไปเจอกันอยู่วังเวียงเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตะกี้เท่าใดเกาะเอ่ยอะบ่ ค่าค่าปีปีรถ ตะกี้หกสิบพันกีบเดี๋ยวนี้ขึ้นอ่า ท่านละแสนกีบเนาะตั๋วเดินทางแต่อ่า คิวคิวรถสายเหนือ หลักแปดเหนือไปวังเวียงเนาะพี่น้อง
เท่าใดโมงตามกันยัง
<laughs> ฮอดแล้วเนาะพี่น้องอ่าตลาด
เต้ากับบ่เต้าหลายแฮงดอก โอ้ย
ตลาดกลางคืนเมืองวังเวียงเนาะพี่น้อง เราสิพากันไปหาหยังกินก่อนเนาะพี่น้อง แล้วจึงสิไปล่องเรือคือว่าหั้นล่ะ
บรรยากาศคือเงียบเหงา
บรรยากาศเงียบเหงา เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อเข้ากานบ่เอื้อย
แม่นแล้วก็โมงนี้ตลาดในวังเวียงจะบ่ค่อยมีคนเนาะ
อืม
มันจะแลงหน่อยหนึ่ง
โดย
อืม
คนจึงได้ออกอะเนาะ
โมงนี้เพิ่นไปอยู่ภูอยู่ผาปีนภูปีนผา
เขาไปปีนภูอยู่
แล้วน้ำตกน้ำตก
เราคันไปก็ต้องไปเช้าคือลาดว่าหั้นล่ะ
อืมเช้าก็เช้าแล้วมันตื่นเช้าได้เนาะอย่าตื่นสวยนะหกโมงก็หกโมงแล้วล่ะ
<laughs> เออ
กลิ้งไปกลิ้งมางอบงอบแงบกอดกันไปกอดกันมาตื่นมาเจ็ดโมงคือเก่า
อารมณ์แบบเซเว่นเลยเนาะ
เออ ลมจนฮอดเทื่อจักโมงเมื่อวาน สิบสองโมง
สิบสองโมงครึ่งหลับเลย
<laughs>
อันนี้เป็นยากอ่ะ
ไป เลาะกินก่อนหิวแล้วตอนนี้
เอาไหม เอาอยู่แล้วออกเท่ามันรอด
<laughs>
โอ้น้ำออกน้ำปันอยู่ทางเกิดเลย
ร้านโอลาลา เด้มีอั่นอาหารลาวไทยก็มี โอ้ นี่ ค่ะ ราคาก็โอเคอยู่พี่น้อง สามสิบพันก็ประมาณร้อยบาทสุดสุดก็ ห้าสิบพันก็มีนี่
อือฮึ
ห้าหมื่นกีบ สี่หมื่นกีบ
ตำ ตำตำตำมีพี่ขาวใช่ปะ
เลย
เผ็ดเผ็ดบ่
พอดีเอาพอดีเลย
พอดีพอดีบ่เผ็ดหลาย
อันนี้ขี่เหือจะไปสู่หาสู่หาอยู่นะ <laughs>
<laughs> แล้วก็เอา เอาข้าวผัดหมู
ข้าวผัดหมู โอเค
โอ้ยเอาเอาเอาสั่งค่ะเออมากินน้ำกันเออเอามานะ
แก้วใหม่นี่เด้อ
ว้าว
มันสีมันเต็มแก้วนี่เลย
อืม
ติดมันเลย
อิหยังอีกหมูปิ้งว่ะ
แม่แล้ว
เนื้ออะไรซี
ว้า
นู่นดินี่นะอันนี้นี่นะ
มันมีกาบอยู่ในจอ
เนี่ย จะจะยกเบิ่งอยู่ก้นอ่ะนะจะเบิ่งอยู่ก้นอ่ะนะลอยเต็มมาเลย
อ่ะ จวดจวด
มาแล้ว
โอ้ย อันนี้แม่นหยังนี่
ต้มสุกปลานิล
ต้มส้มปลานิลพี่น้อง หนีมาแต่ทางใต้ก็ยังบ่หวิดปลานิล <laughs> ของแซ่บ
บ่มัน อันนี้แหละ
นี่
ไป
อ่ะ กินเลย
โอเค
ย่ามันเปื้อนอยู่ในน้ำก้อนอ่ะนะเบิ่งน้ำก้อน
เอาเอาเวลา
ดูดไปบักหลายคำเลยนะนั่งเบิ่ง
เวลารีวิว
รัตนารีวิวเออ
รัตนา อุ้ยเบิ่งนะ
รัตนา
แซ่บอยู่บ่หรือจั่งใด
ได้อยู่
ได้อยู่ อืม
ได้อยู่เท่ากับ
ไม่ได้แล้วก็ว่าได้อยู่
ได้มันได้อยู่แซ่บอยู่
แซ่บแซ่บ อันนี้ เออ บัดนี้เขาสิใส่หมี่ขาวเนาะ แต่บ้านเราสิเป็นหมี่ไวไว
เอาแล้วแต่เขาเด้เขาสั่งแต่
แล้วแต่แม่นบ่เราสั่งแม่นบ่
ที่เขาสั่งมีข่าวเลย
โดย
เพราะเขาก็สิถามเขาคืนใดสั่งแต่มีข้าวแต่เขาใส่
เออ
มีไวๆให้ได้แนวใด
ว้า อันนี้ก็ปลานิลขอบคุณค่ะ อ้อ ใหม่ๆเลยนี่ ใสๆเลย เดี๋ยวตัวเบิ่งเราลองชิมก่อน
สุด
อืม อืม มาแล้ว
ๆ
แซ่บ เอาแล้วนะ
ต้องถ่ายในนี้แหละแบบเรียวๆแนวนี้แหละ
อาชิมดูเวลา
ขอชิมก่อน
เป็นยังไงคะ
อื ม
อืม
อืม
คือขนาดนั้น
ส้ม
<laughs> สุดท้ายแล้ว อืม ส้มว่ะ
แล้วส้มหมู
ส้มส้มของแท้
เออแต่ว่าส้มหมูลองลองชิมดูก็ได้
แล้วเธอจะรู้สึก
อืมส้มส้มส้ม
มันเป็นแนวใด เอาเวลาจิอันนั้นจับให้หน่อยอยู่ เวลาไหน อืม ส้มส้มพี่น้องส้มส้มส้มหมูนั่นแหละ บ่มอสิ
บ่บ่บ่หมอ
อ่ะทุกคนมาฮอดนี่กะเฮาก็กินอิ่มแล้วเนาะแบบสมว่าหิวอีหลีนี่เบิดเลยปิ้งหมูหมูหมูปิ้งเนาะหมูปิ้งเสียหมูข้าวผัดหมูต้มส้มปลาแล้วก็ตำหมี่ขาวบ่เขาเอิ้นตำหมี่ขาวพี่น้องบ่ได้รีวิวหยังหลายเพราะว่าหิวกิน
หมูปิ้ง
<laughs> กินเบิดคือกันนี่กับกระติบข้าวติบน้อยติบหนึ่งเนาะเดี๋ยวสิให้เพิ่นไล่มาเบิดเท่าใดค่าเสียหายเบิดเท่าใดเฮาสิไปไสต่อบัดนี้
ตามโปรแกรมเขาแล้วเขาจะไปลองเธอ
ตามโปรแกรม เฮาสิไปล่องเรือเนาะพี่น้องเนาะ
เขาก็สิไปอ่ะพักผ่อนหย่อนอารมณ์ว่าสั้น
น่าอยู่อยู่แคบแม่น้ำซอง <laughs> หลายป๋องเป็นหยังอะ
จักป่องจักใดอ้าวแม่น โอ้ยเพิ่นสิฮู้เขาแฮงหลาย
อันนี้เออลืมแนะนำอันนี้แม่นนะเอยลาดเป็นหมู่ของเงินเอยยาย่าเด้อพี่น้องเด้อสาวงาม
โอ้ย
เอยลาดคนคนคนเมืองใดเกาะเอยลาด
ขอบใจหลายๆหาดทรายฟอง
หาดทรายฟองหาดทรายฟองก็คือเมืองเวียงจันทน์คือกัน
โดยแล้ว
เมืองหาดทรายฟองพี่น้อง
ดินแดนอ่าเขาเอิ้นหยังดินแดนโรงงานเบียร์ลาวเออ
บ้า แสดงว่าบ่ธรรมดาเนี่ยเรื่องเบียร์ลาวนี่
บ่ปานใดบ่ปานใดอ่ะ
เอาเบาๆเบาๆพอเบาๆพออ่ะเดี๋ยวไปใช้มาเลยนะอันนั้นเจ้าของหาด
อันนี้อันนี้
ผู้สาวไล่เงินนี่
ให้เงินให้แน่
ไล่นี้เนี่ยจังซี่ว่ะ
ในนี้
ไล่นี้เด้อจังซี่ว่ะอ่ะป่าเดี๋ยวจังได๋เฮาสิไปเจอกันอยู่ล่องเรืออยู่แม่น้ำซองแม่นบ่เด้อเด้อไปเจอกันอยู่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอเคคือก็ดีอยู่ ดีงาม
โอเคนะ
โดย
ได้อยู่
ได้อยู่
ได้นี่
ไปเดี๋ยวอย่างไปเบิ่งวิวข้างหลังเบิ่งโอ้วิวบ่ปานใดข้างหลังพี่น้องได้อยู่ ดีละเห็นบ่ภูเราสิไปปีนผามื้ออื่นนี่อันนี้ก็ห้องน้ำเนาะพี่น้องก็โอเคอยู่ใช้ได้เอาเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ฮอดโรงแรมแล้วที่ว่า ตามที่น้องแนมรีวิวให้เบิ่งเลยเนาะว่าเป็นจั่งใดชื่อโรงแรมโรงแรมอ่า ອ່າງພູຄຳເຣຊິເດັນເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຄືນໜຶ່ງຖືກຢູ່ສອງແສນກີບເນາະ ຕໍ່ຄືນໜຶ່ງ ມັນຈະເປັນຫ້ອງ ຫ້ອງ ອ່າ ສຳລັບຕຽງໃຫຍ່ຕຽງໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຕຽງນ້ອຍຕຽງໜຶ່ງເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ຫ້ອງນ້ຳກໍໂອເຄຢູ່ຕາມທີ່ນ້ອງແນມໃຫ້ເບິ່ງຫັ້ນແຫຼະເນາະ ສະຫຼຸບວ່າເຮົາໃຊ້ງົບໄປຕອນນີ້ໃນການມາທ່ຽວວັງວຽງກໍຄື ອ່າ ປີ້ລົດຫັ້ນເນາະ ກໍຄົນລະແສນແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ມາສາມ ອ່າ ສາມຄົນເຮົາ ສາມເອື້ອຍນ້ອງກໍສາມແສນກີບເນາະ ຖ້າວ່າທ່ານໃດຊິມາເປັນທີມຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ก็สามแสนกีบ ຖືກຄົນລະແສນກີບ ສະໄໝແຕ່ກີ້ຫັ້ນເອື້ອຍເພິ່ນເວົ້າໃຫ້ຟັງວ່າ ຄົນແຕ່ກີ້ມີແຕ່ຫົກສິບພັນກີບ ຫຼືວ່າຫົກໝື່ນກີບລາວເນາະ ແຕ່ດຽວນີ້ນີ້ມັນຂຶ້ນຄົນແສນກີບ ก็น่าจะถูกอยู่สามร้อยบาทไทยต่อคน แล้วก็ขา ขามาวังเวียงขาเดียวเดะพี่น้อง ขากลับก็ต้องเสียอีกแสนกีบเดะ อ่า คือตอนนี้เราก็ใช้ไปแล้วประมาณ สอง สองคน แล้วก็ค่าโรงแรมก็เป็นหกแสนกีบเนาะพี่น้องเนาะ ใช้ ใช้ในการเดินทางมา แล้วก็เทิงอันค่าพักเนาะพี่น้อง ก็คิดว่าเดี๋ยวเราสิมา จึ่งมาสรุปกันนำหลังว่าเราสิเบิดเท่าใดเนาะพี่น้อง แต่ตอนนี้เราไปหลิ้นก่อน น้องแนมก็สิให้เบิ่งว่าเราสิไปไสต่อเด้อพี่น้องเด้อตอนแลง ตอนนี้ก็พักเอาแรงก่อนเพราะว่ามันแดด มันแดดแรงอยู่ พู้นแดดส่องหน้าน้องแนมเลยเนาะพี่น้อง ลองทางด่วนก็คักขนาดนะ ทางด่วนมันรู้สึกว่ามันนิ่มเนาะ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง มานี่ตั้งแต่คิวรถสายเหนือ หลักแปดเหนือ มานี่ค่ะ หนึ่งชั่วโมงกว่ากว่าเนาะพี่น้องเนาะ คักแล้วก็นิ่มแล้วก็งาม ทางงาม แล้วก็เห็นทุกคนสิเห็นว่า อ่า มันลอดอุโมงค์มาเนาะ ตอนลอดอุโมงค์รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่มันใหม่สำหรับน้องแนมอีหลี น้องแนมก็ครั้งแรกหั้นแหละ มันก็เป็นถนนเส้นแรกที่ว่าที่มันคืออยู่ต่างประเทศนะ มันบ่คืออยู่ลาวนะ ในความรู้สึกน้องแนมเนาะ อะ มื้อแลงจักหน่อยเราสิพาไปเฮ็ดหยังก็ท่าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อะ ไปไปไป